โปรแกรมเมอร์จีนมีบ้านหรูถึง สี่ ชั้น แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตกินนอนอยู่บนรถไฟฟ้านานถึง สี่ ปี ในประเทศจีนเขาจะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือคนมักจะกินนอนอยู่บนรถไฟฟ้า ก็คือใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟฟ้าเลยสำหรับคนที่ไม่ต้องการจะเช่าห้อง ไม่ต้องการจะเช่าหอพักอะไรค่ะ เพราะว่าต้องการประหยัดนะคะในเรื่องของงบประมาณในการใช้จ่ายต่างๆ รวมไปถึงการนอนบนรถมันก็มีความสะดวกอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ความแปลกของหนุ่มรายนี้ก็คือเขาเป็นโปรแกรมเมอร์หนุ่มด้วย เขาไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินค่ะ แต่เขารู้สึกว่าการใช้ชีวิตบนรถไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันสะดวก แล้วก็ทำให้เขาประหยัดมากกว่าเดิมด้วย โดยการใช้ชีวิตของเขาก็คือเขาจะอาศัยหลับนอนอยู่บนรถของเขาเองค่ะ แล้วถ้าจะเข้าห้องน้ำก็คือไปเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือว่าอาบน้ำในยิม เท่ากับว่าในวันหนึ่งเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายต่อวันแค่วันละประมาณ หนึ่งร้อย หยวน หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย บาทเท่านั้น และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเงิน แต่เขาก็ออกมาบอกว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยภายใน สาม ปีทำให้เขามีเงินเก็บถึงประมาณ ห้าแสน บาทเลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกค่ะ เพราะว่าเขามีตัวเลือกมากมาย แต่ก็เลือกจะใช้ชีวิตเพื่อกินนอนอยู่บนรถไฟฟ้า ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ปกติไปแล้วของประเทศจีน